แล้วก็มีความยินดี เป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิด The Legend Arena ที่เมืองหัวหินในวันนี้นะครับ
หรือ The Legend ได้เนี่ยต้องอย่างที่ท่านสุวัจน์ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะว่า ผ่านอะไรมาค่อนข้างต้องบอกว่าค่อนข้างบอกว่าเยอะดีกว่านะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความสำเร็จความล้มเหลวนะฮะทุกอย่างเราต้องผ่านมาให้หมดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราเจอมาแล้วณวันนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้มาทำ The Legend Arena ที่หัวหินนะฮะแล้วก็ในส่วนของผมเองก็เป็นส่วนของกีฬาเทนนิสนะฮะก็คงจะใช้ประสบการณ์ ที่มีทั้งหมดนะฮะถ่ายทอดให้กับเด็กๆที่สนใจเล่นกีฬาเทนนิสนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นนะเดี๋ยวสักครู่จะเดินชมดูก็จะเป็นสนามเทนนิสไซส์เล็กนะครับ จะเป็นไม้เทนนิสไซส์เล็กลูกบอลนุ่มนะฮะเน็ตไซส์เล็กสำหรับเด็กๆเพื่อที่พัฒนาตั้งแต่รุ่นเยาวชนตั้งแต่4 ขวบขึ้นไปนะครับเพื่อที่ จะได้ให้เขาแสดงศักยภาพได้เร็วขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ ปั้นเขาให้เป็นนักเทนนิสระดับโลกได้อย่างภารดรหรือแทมมาเรียนนะฮะ
ที่เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าในส่วนของวิวเองเนี่ยดูแลในส่วนของ Fight Zone ค่ะ ใน Fight Zone เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกีฬาเทควันโด ซึ่งเป็นกีฬาที่วิวถนัดอยู่แล้วนะคะแต่เนื่องจากเนี่ย เมืองไทยเราเองเนี่ยก็มีศิลปะป้องกันตัวที่เป็นศิลปะประจำชาตินั่นก็คือมวยไทย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโด่งดังไปทั่วโลก ตรงนี้เองเนี่ยวิวก็เลยนำกีฬาต่อสู้หลาย ๆ ชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นมวยไทย ยูยิตสู
ค่ะ
บราซิเลียนจิวยิตสึแล้วก็เทควันโดค่ะรวมทั้ง MMA ซึ่งเป็น Mixed Martial Art เป็นการต่อสู้แบบผสมผสาน คือพูดง่ายๆ ที่เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของศิลปะป้องกันตัวที่ครบทุกรูปแบบ ใครที่ชอบกีฬาต่อสู้
ค่ะ
ที่อยากจะเป็นนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นเทควันโด มวยไทย MMA ยูยิตสูเนี่ยมาที่นี่ก็คือจบเลยค่ะ ที่เดียวแล้วถือว่าเป็นเหมือนค่ายมวยย่อมๆ
อืม
เป็นค่ายมวยแห่งแรกที่อยู่บนห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
ซึ่งไม่ต้องบอกเลยว่าหัวหินเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็น destination ของชาวต่างชาติทั่วโลกที่ อยากชอบศิลปะป้องกันตัวนึกถึงหัวหินมาหัวหิน สถานที่สะอาดถูกสุขลักษณะมีที่จอดรถมี
ค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีอาหารให้ทานด้านล่าง
ค่ะ
ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆค่ะ แล้วอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างนักกีฬาเก่งๆระดับชาติอีกมากมายค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าเด็กได้มีโอกาสได้เล่นตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเขาจะมีแรงจูงใจมากขึ้นแล้วก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขารักเขาชอบกีฬาชนิดนี้โดยที่ไม่ได้ถูกบังคับให้เล่นนะฮะเมื่อไหร่ที่เด็กๆไม่ได้ถูกบังคับให้เล่นเขาเล่นด้วยความสนุกสนานแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเป็นแรงผลักดันแรงสำคัญเลยที่จะทำให้เขาอยากที่จะเป็นนักกีฬาชนิดนี้
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าพอเล่นตั้งแต่เด็กๆไปแล้วเนี่ยเขาจะพัฒนาฝีมือเขาได้เร็วขึ้นนะครับโดยเฉพาะช่วงเยาวชนนะฮะหลังจากนั้นก็ จะเล่นเป็นอาชีพต่อไปก็อย่างที่บอกเมื่อกี้สนามนี้เป็นสนามเล็ก ก็ยังมีสนามไซส์จริงที่ทรูอารีน่าสนามเทนนิสไซส์จริงก็คือไซส์มาตรฐานเลยก็คือเขาโตขึ้นเขายังสามารถฝึกซ้อมที่นั่นได้อีกครับ
ค่ะ
ว่า The Legend Arena นะคะที่เนี่ยจะตอบโจทย์กับนักกีฬาที่มีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายอยากจะเป็น professional อยากจะเป็นนักกีฬาระดับชาตินะคะ เพราะนอกจากจะมีคนเก่งๆในแต่ละด้านที่มาสอนอย่างเช่นเทควันโดตัววิวก็สอนเอง อย่างมวยไทยวิวก็มี professional ที่เป็นระดับ แชมป์มวยไทยมาสอนนะคะอย่างคุณโรมานีก็เป็นมืออาชีพมาสอนนะคะ อย่าง MMA เราก็มีอาจารย์เอกรินทร์ที่เป็นเอเจนซี่ระดับโลกที่ส่งนักกีฬาไปแข่งมากมายเลยค่ะ ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือจีนนะคะ รวมทั้ง บราซิเลียนยูยิตสูเราก็ได้ติดต่อกับโค้ชชาวบราซิล ซึ่งเป็นนักกีฬาไปแข่งระดับโลกมาแข่งต่างๆมากมายซึ่งครบค่ะ แล้วก็ตัวที่นี่เองเนี่ยก็จะมีในส่วนของ CrossFit แล้วก็ยิมนาสติกด้วย ซึ่งวิวคิดว่านักกีฬาต่อสู้อ่ะจำเป็นมากไม่ว่าจะเป็นความยืดหยุ่นความคล่องตัว แล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ คือที่เนี่ยมีครบ
ค่ะ
แล้วนักกีฬาทุกคนก็ถือว่าเป็นพื้นฐานเลยที่จะต้องมีสถานที่ฝึกซ้อมที่ดี มีครูที่เก่ง แล้วก็มีทีม
ค่ะ
support ต่างๆ มากมาย ซึ่งคิดว่าที่เลเจนด์เนี่ยค่ะจะตอบโจทย์ทุกคนได้ วิวคิดว่านะคะที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ถ้าใครที่อยากประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของกีฬา อย่างถ้าเป็นกีฬาต่อสู้ที่เดอะเลเจนด์อารีนาก็มีครบค่ะ มาเริ่มกันที่นี่ได้เลย
ค่ะ
ตอนนี้วิวก็ประจำอยู่ที่นี่ตลอด
ค่ะ ค่ะ
full time ค่ะ หรือถ้าใครอยากประสบความสำเร็จ แบบเทนนิสเหมือนพี่บอลภารดรเราก็มีที่นี่เป็นเทนนิสแบบในร่มนะคะ
ค่ะ
ให้ได้ลองเรียนกันค่ะ
จริงๆแล้วองค์ประกอบทั้งหมดอ่ะก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือคนที่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว ก็คือคนที่เคย ขึ้นเป็นเส้นทางนี้แล้วเนี่ยเขาเคยไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันง่ายสำหรับการที่จะชี้ทางให้ไปซ้ายหรือไปขวา เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องเดินวนฮะก็คือเดินเส้นตรงแล้วก็ไปเรียกว่าไปทางลัดได้เลย ก็ทำให้ระยะเวลาสั้นขึ้นเร็วขึ้น ก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นครับ